สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไพ่ปกรณัมกรีกนะคะ ไพ่ใบนี้มีชื่อว่าเทพโพรเมธีอัส มีตำนานเล่ากันว่า เทพเจ้าโพรเมธีอัส ทรงเป็นโอรสในเทพโออาเพทัส ซึ่งเป็นลุงของเทพซุส เมื่อคราวสงครามไททัน พระองค์ร่วมกับน้องชายได้เข้าช่วยทำสงคราม ทำให้เทพซุสมีชัยชนะ จึงได้รับการปูนบำเหน็จจากเทพซุส โดยมีตำแหน่งเป็นถึงผู้กำเนิดชีวิตบนโลกมนุษย์ เทพเจ้าโพรเมธีอัสกับน้องชาย คือเทพเอพิเมธีอัส เดินทางลงมาจากโอลิมปัส ไม่เห็นสิ่งมีชีวิตปรากฏอยู่ในโลกมนุษย์เลย เห็นแต่ป่าไม้ภูเขาลำธาร พระองค์จึงปั้นสิงสาราสัตว์ไว้หลายร้อยชนิด และเติมพลังชีวิตลงไป ส่วนน้องชายคือเทพเอพิเมธีอัส ก็เอาพรวิเศษที่เทพซุสให้มานั้นปลุกเสกให้สัตว์ต่างๆวิ่งได้กระโดดได้ตามใจปรารถนา แต่เมื่อปั้นรูปสัตว์เสร็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ลืมปั้นมนุษย์ขึ้นมา จึงได้ปั้นมนุษย์ผู้ชายขึ้น แต่พรวิเศษที่ได้มาจากเทพซุสได้หมดไปกับสัตว์ต่างๆไปเรียบร้อยแล้ว จึงร้อนไปถึงเทพเทพีอาเทนาว่าจะต้องลงมาช่วยเหลือรูปปั้นได้อย่างไร จึงจะทำให้มีชีวิตชีวา เทพอาเทนาเห็นผลงานว่าชีวิตสัตว์นั้นดีแล้ว จึงให้พรวิเศษเสกไปที่รูปปั้นมนุษย์นั้นคือให้สติปัญญาและความคิดอันเป็นของตนเอง และมีสติปัญญาเหนือกว่าสัตว์ทั้งปวง เทพโพรเมธีอัส จึงเป็นผู้ให้สติปัญญาแก่มนุษยชาติ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ